บ้านปากพนัง เอาละฮะเป็นบ้านนายูอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้วเราก็จะเอาเดินทางต่อนะครับวันนี้ ว้าฮ้อนอากาศฮ้อนมาก บ้านปากพนัง เป็นหมู่บ้านเงียบๆครับ ตั้งอยู่เลยจากสายน้ำเซบังไฟขึ้นมาเล็กน้อยก็เจอหมู่บ้านนี้แล้วนะฮะ ขี่ไปอีกประมาณสิบกว่ากิโลนะครับเข้าก็ฮอดบุรพาแล้ว จะหามองฟักมองแวะใส่น้อให้อันแน่เนาะ ฮะ โลอะไรขายอยู่นี่
สี่สิบห้า
โลสี่สิบห้าโอ้
จะมีเพจบอก
นี่เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
เดี๋ยวจะติดตาม
โอ้ขอบใจ
นี่นะ ผู้ไทด๊ำ Adventure
อันแน่ออนทัวร์
โอ้ เขาจะไปแต่งตัวกันเด้อเจ้ายัง
ได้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 โอเคโอเคเจ้า
เจ้ายังไป
เจ้านะครับพักก่อนครับเส้นทางการเดินทางครับผมก็อันแน่ออนทัวร์นะครับพักอยู่บริเวณนี้นะครับเข้าไปร้านพุ่นละนะฮะจึงก่อนจากน้อยพอดีห้องมีปูมายันปูมันตายเดี๋ยวจะปรึกษาว่า จี เอส กินอยู่แถวนี้ได้บออันนี้เป็นปั๊มแก้วนะครับปั๊มหลอดนะฮะปั๊มหลอด บริการแห่งเดียวในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะ ที่ว่าสองแห่งเฮาก็เห็นมองเดียวนี่แหละ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่ามื้อนี้ ปูที่อันแน่เอามานะครับปูที่พวกเฮาซื้อมาครับน้องๆนะครับนี่ฮะยังมีชีวิตอยู่บ่ อุ้ย มันเริ่มจะอ๋อมันยังมีชีวิตอยู่เออยังมันยังบ่ตายยังบ่ตาย เอาละฮะเราจะเอาปูไปให้น้องแป้งเบิ่งกันนะฮะ
เจ้าเห็นไรเห็นนาบ่ มีโค้งดองนาบ่
อ๋อปูห้าบ
เออต้มได้วะ
นี่ก็เอิ้นปูหาบบ่ ต้มได้บ่ ต้มให้ไอ้กิน
มัน มันต้องอ้อ
อ้อบ่เ
แม่น
เจ้าทำให้เป็นบ่ทำไม่ได้วะมีว่างบ่
อ็ดเป็น
แม่แม่เป็นคนทำค่ะ
นี่คนทำ
แล้วแม่แม่อยู่ไหนอะ
แม่ไปนาแล้วค่ะ
โอ้ยเลี้ยวพร้อมพระนะสะ
พี่ตามแม่ไปเจ้าไปที่โค้งดองนาเจ้าได้บ่
ไปได้
ไกลบ่
ไม่ไกล
แต่พี่เป็นคนเดียวนะเพราะน้องเขาเฝ้าร้านอยู่
ใช่
จะให้แม่เจ้าเฮ็ดออปูให้กินนะน้องแป้งนะ
น้องแป้ง
เจ้าชื่อนี้ทำให้ค่อยสะดุ้งเลยไอ้แขกนี้เดี๋ยวก่อน
สีดงเลย ต้มมาก็พอแล้ว นะพอได้กินแล้วก็หาอะไรเล็กๆน้อยๆกินเออโอเคทอดของทอดไข่ก็ได้
ครับ
เอาละเฮาบุกครัวน้องแป้งนะครับน้องแป้งบ้านปากพนังนะฮะ ก็จะเฮาปูมานะครับนี่ครับปูเฮากับล้างไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ล้างปูเสร็จแล้วก็นี่ครับต้มปูง่ายๆครับต้มปูมันมอเดือดเสร็จแล้วก็จิ้มแจ่วครับเดี๋ยวยังไดทากินเด้อ ลงไปเลยไข่ห้าฟองครับ น่ากินป่ะครับ <laughs> วันนี้ที่ปากพนังนะครับ กับอันแน่ออนทัวร์นะครับ วันนี้เรามากับอันแน่ออนทัวร์แล้วก็อันแน่ได้มาเจอน้องแป้งด้วยนะครับ
นั่งครับพี่พี่แก
โอ้ดีใจกับอันแน่ได้จริง ๆ เลยโอ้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 
นั่นน่ะพูดถึงน้องแป้งจะบ่อย
โอ้พูดถึงน้องแป้งอ่ะนี่เมนูข้าวเราอ่ะโอ้โหเป็นไงบ้างปูเนี่ยมันสุกแล้วเนี่ยโอ้มันสุดยอดเลย
อย่าไปพูดถึงเยอะ
มันตัวใหญ่ด้วยเนาะ
อร่อยมากพี่แขกลองลองชิมดู
มี ห้าสิบพันห้าสิบพันเอาลองลองลองชิมดูก่อนไหม
จ่ายเขาไปแสนหนึ่งเลย
จ่ายไปแสนนึงเหรอ
อืมสงสารน้อง
ตั้งแล้วกัน อ่ะขอขอชิมหน่อยนะเจ้าเคยกินอยู่บอกผู้สาวน้องแป้งเคยกินวะ
อร่อยมาก แป้งมากินด้วยกันเร็ว
มาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้
ไม่ต้องพี่แน่ถือก็ได้
เออ
เกรงใจเกรงใจอืมเอา
แต่นี่มันมันมากพี่แขกอ่ะลองซิมเบิ้ง
เขาเรียกว่าปูอะไรนะปูปูหินนะ
ปู ปูปูหิน
เดี๋ยวจะกินแบบไม่ไม่ต้องจิ้มก่อนนะ
เออปูหัก
ปูห้า
เนื้อก็แน่น
อืม แต่ว่าบหวานมันหวานนะเนี่ย
อร่อยกว่าปูนาปูไอ้นู่นนี่
อร่อยเนี่ย
อร่อยจริงพี่ลองชิมมันดิ
อืม อืมอืม
พอมันจิ้มแล้วโอ้โหมันมากเลยแบบจิ้มข้าวหน่อยๆมัน
แข็งมากอ่ะ
มันแบบสุดๆเลยอะ
โอ้โห
แต่มันมากนะดูเนื้อดิ ช่ำ
ขออนุญาตนะ
ๆพี่นั่งเลย ถ่ายได้จ้ะพี่ก็ไม่อายเจ้าหรอกเราเจ้าเราไปโพสต์เอาว่า รู้จักพี่อันแน่บอพี่อันแน่ของน้องแป้งรู้จักบอ
อืม
โอ้ย
อะไรเงี้ย เอาไปให้แฟนเจ้าดูเหรอ
สด โอ้สดเนาะเนี่ยสด
อร่อยอะไรพี่
เอาไปให้เอฟซี
อร่อยอ่ะพอดีเลยพอดีเลย
เออเอา
อืม
แซ่บแซ่บ
คือมันออกมันๆนะเนาะออกมันๆสมพอแล้วยายสงกรานต์เรารับซื้อ
อืม
ยายสงกรานต์สาวผู้ไทยอ่ะ ยายสงกรานต์ยายผู้ไทยแกรับซื้อกับหลานหมดเลย
อืม แต่อร่อยจริง
เขาเรียกว่าปูหิน
อืม
หายากนะปูอย่างนี้นะมันต้องอยู่ตามผานะ
แล้วก็เออใช่มันไม่ใช่ว่า มันต้องไปหาครับ
มันหายากใช่
แล้วแล้วมันหาออกกลางคืนด้วย
อืมดูลักษณะของปูดิ แข็งกล้ามก็แข็งเอาลองดูกล้ามมา
แล้วพี่แขกคิดดูนะว่า
หืม
กว่าจะไปเก็บตีหนึ่งมันต้องออกไปเดินต้องเดินไปประมาณสี่ห้าทุ่มอ่ะ
โอ้ตีหนึ่งใช่ ต้องไป ขุดนะต้องไปขุดต้องอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยเออ
เออต้องไปไปลอยอ่ะ
เดี๋ยวทุบก่อน กล้ามมันทุบได้อยู่ โอ้ บแตะเว้ยโอ้แข็งเนาะ
จริงๆกลัวฟันหักที่เป็นเลย
แข็งจริงแข็งจริง ถ้าเอาปากกัดนี่เรียบร้อยเลย โอ้ ได้แล้วเนี่ย ฮึบโอ้โห
เนี่ยมันมันมาก
ดูดิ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  ดูดิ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  เจียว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 ฮึบ น้องแป้งไม่แป้ง อืมโอ้สุดยอดมันมาก มันมากแซ่บหลาย อือ แต่เคยเคยกินแต่
เคยกินแต่ไม่เคยต้ม
ผมเคยเคยกินแต่ปูที่อยู่ในเอ่อวังเวียงนั่นเลยวังเวียงไปอ่ะบ้านอะไรนะ
ปลาหอมกินอยู่กินอยู่เนี่ย
ผาหอม อันนั้นก็อร่อยนะปูนะ
ใช่แต่ว่าเขาเอาส่วนใหญ่เขาเอาตัวน้อยๆมาย่างแล้วก็เอามาผัดผงกะหรี่มันมันมันไม่ได้กินเนื้อแท้อย่างงี้ไง
อืม มันเลย ใช่อันนี้เนื้อเนื้อแท้ๆ
เนื้อแท้เลยเนี่ยต้มลง
แน่นเอียดเลย
ใช่เนี่ย
เนี่ย
เนื้อแท้เลยเนี่ยมันแบบเห็นเห็นเลย
เออ บ้านเรามีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่รู้สงวนป่ะบ้านเรามันมันอยู่ในป่าส่วนใหญ่เป็นพวกปูพวกสงวน
อืม ส่วนมากมันอยู่ในป่าพวก
เออ
สมบูรณ์จริงๆอ่ะทึบ
อืม
นะ
อร่อยนะ
น่าจะเป็นสัตว์สงวน
อืมไม่รู้นะบ้านเราอ่ะ
ไม่รู้
อืม
เอาปูหินฮะปูหินน้องแป้งน้องแป้งน้องแป้งแต่บอกค่อยกินข้าวจ้อย เป็นหุ่นนางแบบ ที่
อืม
ลงประกวดนางสังขารบ่ น้องแป้ง น้องแป้งกับพี่แอนแน่นะวันนี้พี่แอนแน่ก็ได้มาเจอน้องแป้งนะฮะ
อืม
ป้าเดี๋ยวเรากินก่อนนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางต่อเป็นบุญวาสนาเราจริงๆที่ได้มากินปูที่อร่อยที่สุดใน
ได้ครับ
ดินแดนแห่งนี้นะฮะปูหินนะฮะหากินยากนะหากินยากมากเลยนะฮะนี่ เอาโอเคเดี๋ยวลำลาน้องแป้งนะฮะเชียงเอ้ยไม่ใช่น้องแป้งปากพนังนะฮะเอาก่อนออกเดินทางไปมือนี้ฮะอะไร
เดี๋ยว น้องแป้ง
อันแน่กับแป้ง
น้องแป้งนครปฐมครับ
น้องแป้งนครปฐม
ข้าจะไปนครปฐม
อ่า
เอาแท้ก็เจ้าบอกเจ้าไปแล้วไงเดี๋ยวไปเด้อทักหาเด้อ
เคยไปอยู่เนาะ
เออเอา
เคยไป
เคยไปนครปฐมโอ้โหไปเหยียบบ้านพี่อันแน่มาแล้ว
นครเราอยู่ใกล้สมุทรปราการไหมอ่ะ
ก็นั่นแหละไม่ไกลกัน
นั่นแหละ
อ๋อ
หรอกโซนตรงนั้นแหละ
แถวกันนครปฐมกาญจนบุรีเออ
เพราะว่าหนูเคยไปเที่ยว
นครปฐมนนทบุรีอะไรเงี้ย
อืม
ใกล้ๆกันสมุทรสาครนี่ครับ
ไม่ไกล เอาลำลาเดี๋ยวนะพี่แน่กับน้องแป้งนะฮะขอบคุณครับ
ไปเด้อไปเด้อ ฮักนะ
เออวาสนาการเดินทางของเรานะครับออกเดินทางต่อนะครับวันนี้กับจะอัน
เอาพ่อลงเด้อ
เอ่อผมกับอันแน่ออนทัวร์นะฮะวันนี้เฮากับรถมอเตอร์ไซค์จากมีไซรถเช่านะครับกะถือได้ว่า เฮาเอามาผจญภัยกันคักกระดักกระดอยเนาะเจ๊แต๋ว <laughs> เดี๋ยวเขาต้องเข้าบุรพาก่อนนะครับวันนี้ฟ้าฝนด้านหน้าไปทางบุรพามีมีเมฆมีฝนครับแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเราจะเจอฝนไหมนะครับจังใดก็ท้าติดตามพวกเราทั้งสองนะครับล่ำลาน้องแป้งออกไปก่อนเด้อน้องแป้งน่ารักน้องแป้งเป็นตะแพงแท้อันนี้ก็เป็นเฮือนน้องแป้งนะฮะแต่บ้านของน้องแป้งนี่อันแน่เขามีเรือนะน้องเนี่ย
นี่ค่ะพ่อหนูเพิ่งทำค่ะ
เออ
อ๋อ
เขาทำเรือขออนุญาตเออมีเรือนั่นนี่
ไปได้
อ๋อ
เวลาน้ำท่วมพี่ก็คือน้ำท่วม
เวลาน้ำท่วมก็ใช้เรือเลยเนี่ย โอ
น้ำท่วม
้
น้ำท่วมถึงอยู่โอ้น้องแป้งนี่น้องแป้งรวยเนี่ย
รวยไม่ทำธุรกิจเดียวนะเนี่ยเต็นท์ด้วยโต๊ะจีนด้วยมีเรือด้วยเรือใหม่ๆเลย
โต๊ะจีนเนี่ย
หนูไปเลยค่ะ
เออแต่ผมบอกนะพี่แน่เพราะว่าพี่แน่จีบน้องแป้งดีกว่า
นี่แหละเล็งไปแล้ว
เอออยู่ตรงนี้แบบโอ้โห
เดี๋ยวผมจะทำทัวร์แล้วก็มา
ตกถังก็สารเลย
แล้วก็แบบมาทำโฮมสเตย์เกสต์เฮาส์ร้านอาหารที่เนี่ยคนไทยหนักเลยแป้งเขาโอเคแล้วเนี่ยโอเคแล้วน้องแป้งนะ
เออ โอเคนะ
บ๊ายบาย
โอเคน้องแป้งไปกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ไป สบายดีไปเดินทางกันเฮ้า
สวัสดีจ้า
ครับก็ต้องอันดับแรกก็ต้องขอบคุณมีชัยรถเช่านะครับที่ให้เรา เอารถ ดีๆนะฮะ มา adventure กัน
ครับ
หาน้ำฉีดให้แกหน่อยดีกว่านะ คนเยอะไปอายเวลาไปส่ง
ตอนตอนส่งเดี๋ยวไปตอนส่ง
เข้าคาแคเนาะเออล้างให้แกไปครับเส้นทางการเดินทางนะครับออกจากบ้านปากพนังก่อนนะครับสบายดี เอาละฮะเฮากับกลับเข้าสู่เส้นทางมาลองงองแงงของเฮาอีกแล้วนะครับผมกับอันแนออนทัวร์กะจะต้องเล่นเข้าไปที่บุรพานะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินทางครับ เอาเอาเอา หมื่นนี่นี่ มีงัวขวางทางเนาะแบบนี้เนาะ เฮ้ยออก เฮ้ยหนีแม่ <laughs> หนีสิไปดิห้อย ถอยเว้ย <laughs> โอ้ยมันจะเบิ้ลรถไป เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ระหว่างเส้นทางการเดินทางนะฮะเห็นเด็กน้อยกลมๆเงยๆกลมๆเงยๆถือหน้าไม้สบายดีเฮาเบิ้งดูอันนั้นอันนั้นตัวยิ่งป่าบ่ โอ้ใส่ไทยไอ้เบิ้งดูเอาเบิ้งดูอ๋อง้างซีแล้วก็ยิ่ง ง้างแล้วก็ยิ่งเนาะกดมองไหนกดมองนี้น่ะยิ่งอย่าไปยิ่งใส่กันเด้อมันคือตากัน
เลย
เอออันตรายอืม ไปโอ้นี่คือนักล่า
ปลาก็ไม่ได้หลายได้ของน้อย
ไปไปกินป่าแบบนี้ได้ป่าแล้ว
ไปพิงไฟ
ไปพิงไฟหนาวว่าบักลาหนาวเนาะ
ปลาเฮาก็บ่ได้หลาย
ป่าเขาก็บ่ได้หลายเออหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งป่าตั้งกันทำบุญอ่ะ ใช้เฮาเบิ่งป่าดูบักหำลา โอ้อันนี้ตัวยิ่งได้มั้ยวะใต้นี่เนาะ แล้วก็เอาไปย่างพุ่นเนาะเอาไปปิ้งอยู่พุ่นเนาะ ไปเก่งหลายบักลำลาโอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้ย่างข้ามไปนี่บ่ได้เนาะ ย่างได้อยู่บ่ ย่างได้อยู่ โอ้ย่างได้อยู่ ใส่ลองย่างไปดู อู้พักหลาย ไปได้ไปได้ แต่มันก็จะลึกนิดหน่อย เออเกี่ยวเลย เอาเดี๋ยวเขาจะย่างไปเบิ้งเขาปิ้งป่าอยู่ทางพุ้นครับ ฮะ เพราะมันเดินได้ตรงนี้เย็นสบายเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นะฮะย่างเป็นเป็นทางน้ำนะครับ เด็กน้อยมันบอกกล้าย่างมากคนนะเพราะย่างมันถึงสบายกว่า เอาเดี๋ยวเขาย่างไปทะลุฝั่งพุ้นนะฮะ ถ้าน้ำมานี่น่าจะเต็มมองนี่นะ เต็มเลย <laughs> โอ้เย็นสบายเลย โอ้ สบายดี โอ้ กินน้ำแน่ <laughs> โอ้แต่ก็เดินไปได้นะแน่นะ เดินเข้าได้
เย็นดีอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเข้าเมืองไม่มีน้ำให้เล่นแล้วเล่นก่อนเลย
ไม่มีเลยจะเล่นเหรอจะโดดได้เหรอ
ไม่อาบน้ำหน้าก่อน
ล้างหน้าเฉย โอ้การใช้ชีวิตของเด็กน้อยในบ้านนอกบ้านนานี่แหละครับได้สัมผัสกับวิถีชีวิตมีเบ็ดมาซิดนะฮะได้ป่ามาสำนี่
ก็ได้แต้ม
นี่ป่านี่เป็นป่าธรรมชาติเลยนะนี่
ข้าวก็ได้แต้ม
โอ้คือได้หลายเท่าไหร่ใส่เข้าเบิ้งดู ปาด อันนี้ยิ่งหรือว่าซิดติดติดเบ็ดมา
ยิง ยิง
ยิ่งเอาเลยเนาะ ยิ่งเอาเลย นี่จะได้กินบ่เนี่ย ปิ้งบ่ มันพ่อกันกินอยู่บ่
โอ้
ปิ้งเล่นสิ้นเลยเนาะ ปิ้งเล่นซื้อๆแน่ๆก็คือ มาลิ้นหนำแม่นบ่ มาลิ้นหนำสิเนาะ มายิงป่ามาลิ้นหนำผู้น่ะมีเครื่องมือยิงจับดี
ยิงคนตายได้
ว้าอย่าไปยิงใส่คนได้บ่ได้ได้ ระมัดระวังนิดหนึ่งเด้อเวลายิงอย่าไปแย่ใส่หมู่เด้อ
เฮ้ย
เจ็บจึกเจ็บแต่ได้เถอะ
ตัวนี้มังแง่นี่
เอออย่าแย่เด้อบ่ดีเด้อละห่ำเด้อ
แง่เสดียวอีก
โอ้ยแย่เสียเดียวเด้อลูกเด้อ ย่ามลงน้ำจึงจึงจึงง้างอย่าเพิ่งง้าง ลงน้ำจึงง้างก็ได้ ย่านเฮาไปกดมันน่ะนะ
กดทิปจ้ะ
มันก็อันตรายอยู่ด้วยเนาะนี่เนาะเออย่ามลงน้ำจึงง้างบังหำเออแมนอยู่ ย่ามเฮาอยู่กับหมู่เฮากับปลดอ้อเด้อบักลาเด้อ ปลดอ้อบักลาปลดอ้อเออ อู้ยิ่งแห้งอยู่ ยิ่งแห้งอยู่เป็นคล้ายกับชมวกนะฮะ เอาเล่นจนหนาวเลย ไปเดี๋ยวให้อันนี้อันออนทัวร์นะครับอันนี้เล่นน้ำก่อนนะครับ ใส่น้ำใสมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องออกเดินทางต่อนะฮะ อุ้ย เย็นสบายเลย นี่แหละน้ำอยู่ต้นภูเขาเคยไปโดดเล่นอยู่ ขี่รถมาเหงื่อแตกๆนะออกออกกระโดดมาทั้งนี่แหละโอ้ย
เมื่อกี้กางเกงเปื้อนไปลงหลุมเนี่ยยังไม่หายนะว่าจะล้างหน่อยเนี่ย
ล้างหายยัง
อืม
ไปไปกินปลาบางหำมาเนี่ย โอ้คักเจ๋วเลย กับสายน้ำธรรมชาตินะฮะ คุณอ่ะโอ้ถือมีแล้วเนี่ยถือมีแล้วไปเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อนะฮะ อึ๊บโอ้ย โอ้ย ขี้ดินเข้าตีนจะไปกินเฮือนเหรอ มันพ่อกันกินอยู่ที่ใส่เงี้ยงเงี้ยงมึงดู ไฟฟ้าอีพอบ่ ไปสับไฟฟ้าอีพอเด้อ มาดิ สบายดีสบายดี <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าบัวละพากันครับยิงยาวๆเลยกับระหว่างทางกับประมาณนี้ครับเจอความสุขมองใดก็จอดเบิ้งนะครับเด็กน้อยมีความสุขในการมาหาปลาและก็มาเล่นน้ำนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับในช่วงที่เลิกเรียนนะครับพอได้ไปโรงเรียนแล้วก็พามือหมู่มา ขอให้ได้เล่นน้ำครับพร้อมกับอาวุธยิงปลา ที่ประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับเป็นฉมวกปืนยิงฉมวกนะฮะ ก็โอเคอยู่ฮะได้ปลาถึงจะปลาตัวน้อยแต่ก็เด็กน้อยเนาะมีความสุขครับ หายากนะฮะธรรมชาตินะครับอู้ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่แท้
อันนี้บ้านอะไรครับพี่แขก
บ้าน บ้านอะไรสักอย่างแต่เมืองบุรพา <laughs>
อ๋อต้นไม้เออสวย
เสียงงัวเสียงควาย เสียงกระดิ่ง
ๆอืมใช่
บ้านยัง ฮะ ท้า ท้าสีด้าน บ้านท้าสีด้าน อาบ้านบ้านจาดจาน บ้านยังก็ บ้านอาจารย์จาน บ้านยังเว้ย เว้าสาสาเว้าบ้านยัง
บ้านทากระจัน
บ้านท่ากระจัน
เออ
บ้านท่ากระจันเนาะโอ้บ่ไปเฮียนกา บ่ไปเฮียนน่ะ ฮะ หืม <laughs> บ๊ายบายเร็ว สบายดีสบายดี ฮัลโหลสาวสบายดีเฮือนหลังนี้บออันนี้บ้านหยังเขาถามเด็กน้อยบ่บ่ถึก
บ้านท่ากระจัน
บ้านท้ากระจัน
โดย
โอ้ อืม ถ้าจะไปบุรพาผู้สาว นางอาจจะไปบุรพา
คือไป
ไก่บ่
บ่ได้ไกล มันมีมันมีสามแยก
อ่า
แยกไปทางบัวขวาแล้วแม่นไปบัวละพา
อ๋อ
แยกทางบัวขวาแล้วไปใส่บัวทองขึ้นท่าแขก
อ๋อ อืมเจ้าเคยไปบ่ล่ะ
เคยไปบัวละพานะ แต่ทางไปท่าแขกก็เคยไปไปเฮ็ดเวียก
บุรพาเคยไป เคยไปเบิดเนาะ
โดย
อ๋อตอนนี้บ่ได้ไปเอ็ดเวียกบ่ตอนนี้บ่ได้เอ็ดบ่
บ่ถ้าแล้วเกี่ยวข้าวจึงไปเฮ็ดเวียก
โอ้เรียวเกี้ยวเขาอยู่เนาะสิแล้วแล้วบ่อีดนอยู่ได้ล่ะ
ยังโดนอยู่
อังดนอยู่ปกติไปเอ็ดเวียกอยู่ไส
อยู่แถวนครหลวงเวียงจันทน์
อุไปเอ็ดไกลปานนั้นน่ะปาดเอ็ดท่าแขกบ่มีเอ็ดบ่
มี
อืมอ้ายอันนั้นมาแต่กรุงเทพเฮาพามาเที่ยว เออลงมาเล่นได้บ่ลงมาเล่นนำจักหน่อย อ่ะลงมาเร็วลงมา เร็วลงมาเล่นนำแหน่
ยังโฮมอยู่
คือบ่พากันไปเฮียน
โอ้เมือง
เลิกกันเนาะเลิกเฮียนแล้วเนาะเลิกเฮียนแล้วเนาะอยู่ปอใดนี่อยู่มอใด
มหนึ่ง
มหนึ่งเนาะอันนั้นเดี๋ยวผู้บ่าว
มสอง
บ้านนี้ มีผู้สาวงามอยู่บ่ บ่มีเลย ถือใจบ่ผู้เดียวทั้งเทิงนั้นงามอยู่ได้ล่ะ บ่มักบ่ เจ้างามแท้เจ้าซื้อหยังนี่
ฮะ
เจ้าซื้อนางหยัง
นางแพน
นางแพนสาวงามบ้านท่ากระจาน <laughs> เอามานั่งเล่นพี่นางแพนแพนมานั่งเล่นเฮาพักเมื่อยก่อนจักหน่อยหนึ่ง โอ้เจ้าอยู่เฮือนหลังนี้บ่
โดย
อ๋อแล้วก็ถ้า ถ้าเอ่อเกี่ยวเข้าแล้วแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงเนาะ เอสเอสเอสอยู่แถวใดเมืองใด
แถว บ้านสมสนุกเมืองหาดทรายฟอง
โอ้ บ้านสมสนุกเออเฮาฮู้จักอยู่อืมอืมเอสอยู่แถวนั้นไปกับหมู่หรือกับแฟน
กับหมู่บ่มีแฟน
บ่มีแฟนเจ้าโสดนั่นวะนี่
โดย โดย
โอ้โสดไอ้มาจากกรุงเทพแล้วก็โสดเรามาหาแฟนนะฮะเรามาหารักแท้จักสิเจอบ่บูเราว่าพาเรามาหาเฮาจักสิพาไปใส่เนาะเอ้ยงามบ่ เอ้ยงามบ่
โดย
เอ้ยงามบ่พระเอกพระเอก พระเอก พระเอก มาหานางเอกหน่อย เอา ถ้าพระเอกเด้อ เรามาหารักแท้เรามาแต่กรุงเทพกรุงไทยอายังหาบ่เจอให้เราบ่เห็นอยู่ตอนนี้อาชีพจังใดละเออ
มาไก่แท้
มาไก่แท้น้องถามมา ฮะอันนี้บ้านท่ากระจาน
เหรอ
เอาเดี๋ยวไหนให้
ไม่ได้ไปเรียนเนาะ
ให้อันนี้ออนทัวร์นะฮะนั่งเล่นกับสก้อนนะฮะกับบ้านบ้านน้องอีกไอ้ลืมซื้อเมื่อกี้
ออกแล้ว ซื้อแผ่น
น้องแพนเออน้องแพน
ได้ครับ
น้องแพนเนาะ
เลยนะ
อ่ะนั่งเล่นก่อนนั่งเล่นก่อน อ่ะพี่แน่นั่งนั่งก่อนพี่แน่นั่งก่อนโอ้ย
สัมภาษณ์สาวก่อน
เดี๋ยวผมดูบรรยากาศวัวควายกำลังเขาแรงแกว่งหางไล่ยุงในคอกส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอกมานอนไล่ยุงในตอกขายแรงสู้แบบวันต่อวัน เอาละฮะยังไม่ได้ปิดรถเลยเดี๋ยวเก็บกุญแจรถก่อนน่าจะนั่งกันอยู่นี้อีกสักระยะหนึ่งนะครับอืม ก็นั่งเล่นนะนะฮะ นั่งเล่นกันสักก้อนนะฮะได้ยินเสียงงัวเสียงกระดิ่งของงัวปลองกองแกงปลองกองแกงอยู่นะฮะมีความสุขหลายเลยนะฮะ นี่แหละครับชนบทในลาวนะครับวิถีชีวิตดั้งเดิมนะฮะเฮือนก็เป็นฝาไม้นะครับทั้งนานี้นะฮะ เป็นฝาไม้อยู่แต่อยู่นี้โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเข้าถึงครับเข้าถึง นะฮะแต่วิถีชาวบ้านก็ยังคงอนุรักษ์กันเอาไว้อยู่นะครับ งัวกินหญ้าไม่ได้ยินเสียงปลองกองแกงปลองกองแกงอยู่ เอาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะ ระหว่างเส้นทางการเดินทางของพวกเฮา ในชนบทนะครับเฮากะกำลังจะฮอดบัวลภาแล้วนะฮะ ก็แวะเล่นแวะหัวกันไปจนสุดทางเลยนะฮะเดี๋ยวเบิ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านฝาไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่มาสาน เสร็จแล้วก็ ข้างๆก็มีงัว ข้างใต้มีเคาะไก่ ถ้าพุ่นก็เป็นเฮือนเป็นเฮือนอยู่นะฮะ บ้านหลังนี้ใช้ฟืนนะฮะ เอาได้บรรยากาศอีดีเลยนะครับ กับเส้นทาง แลนเป็นรูปของเฮานะครับอันนี้ออนทัวร์กับผู้ไทործดำ Adventure นะครับมื้อนี้กับเส้นทางที่ถือได้ว่าวิเศษสุดๆเลยได้เจอกับวิถีชนบทนะครับชีวิตธรรมชาตินะครับบ้านนอกบ้านนา เห็นแล้วหวนคิดถึงอดีตในอดีตเฮาแต่กี้แต่ก่อนเลยนะฮะ อู้คักแถ่เฮือนหลังนี่ มีคนอยู่บ่เนาะ สบายดี ขออนุญาตเด้อ งัวเจ้าบ่ <laughs> อ๋อโง่ผู้ใหญ่บ้านบ่ไอ ไปไปบุรพาอีไก่บ่
ยังประมาณสี่ลัก
ค่อยๆไปมาแต่ทางหลังข้างมันมันคือบ่ฮอดจักเถอะ <laughs> แห่งไปแห่งไก่เป็นนาเต็กเลย อีซี่ลักเนาะอีซี่ลักเนาะอันนี้บ้าน บ้าน
บ้านนากระจันทา
บ้านนากระจันบ้านนากระจันท่าบ้านนากระจันท่าเนาะ สบายดี
จะจะ
ลูกหลานเจ้าบ่เนี่ย
พี่น้อง
พี่น้องกันมานั่งล่มกันนั่งเล่นกันเนาะ
นั่งเล่น
อืม ฝนตกบ่อากาศดีบ่
โอ้อากาศเย็นดีอยู่
อากาศดีเนาะยะนำแต่ทางเนาะเดี๋ยวเขาก็ปูยางมาดอก
โอ้ทางมันยากเลยทางออกทางอย่างโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเขาก็ปูยางปูยางมากก็สบายมันยากแต่น้ำหน้าฝนนี่แหละ
นั่นแหละ
แต่ถ้าทะลุโบรพามันก็ ทางน่าจะดีนะเห็นก็ว่าทางดีเนาะ ทางดีเลยเนาะ
นี่แหละเส้นตัวนะ
อืม
ดีแล้ว
กับกับบอกไก่เนาะ
จนฮอดขมวน
ฮอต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 โบรพาแล้วมันสบายเลยเนาะเส้นเส้นทางเส้นดีเลยเนาะ
สบาย เส้นดีแล้ว
แต่ออกจากนี้มันก็สียะในจังน้อย
จ้ะ
ถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าอย่างมันก็สบายอยู่เนาะสบายอยู่
โอ้หน้าหนาวมันก็เป็นคมเฉยๆบ่มีกี่ตม
เป็นคุมซื้อๆเนาะมานี่ก็โดดตุ้มตามตุ้มตามเนาะไอ้สบายดีสบายดีโง่เจ้าบ่ขึ้นหลายแท้
บ่พยาบาลเลย
อ๋อโง่พยาบาลบ่
เออผู้ละช่องโตผู้ละห้าโต
ผู้ละสองโตสามโต
เออ
ปล่อยอิสระเลยเนาะอยู่นี่
เออสละเลย
เออปล่อยอิสระเลยบ่มีขีดจำกัด
เออ
มีจำกัดเนาะ เฮากามาท่องเที่ยวเออ
เออ
เดินสายท่องเที่ยวสิพาหมู่มาแต่กรุงเทพสิไปเที่ยวน้ำตกตาดเชียงลือ
เออได้อยู่
คักเลย
มีอยู่พุ่นตัดสิลือเรียบร้อย
งามงามเนาะไอ้เคยไปอยู่บ่
ไป
ไปก็งามเนาะ
งามโอ้ชูเพ้อ
ฮะ
ตึมตึมงาม
เติมสูงสูงงามเนาะ เออเอาหนังดินโอ้ขาดซ้ำมาดิ กยาโหเนาะ
อ้าวในสมุน
ยามัน <laughs> สบายดีอันนี้ลูกสาวบ่นี่นะ
บ่
น้อง
น้องน้องผู้ใดน้องเจ้า
เราเป็นเอื้อย
เอาเอ้ย ที่ เจ้าเป็นน้องเล่า
นั่งลง
บ่ไม่ หน้าตาก็ใกล้ๆกันอยู่เนาะ <laughs> ตัวอีกแล้ว <laughs> อืมอ่าขออนุญาตนั่งเล่นกันหน่อยระหว่างทาหมู่เฮาอยู่ เหมยพากันจอดเล่นมาสุดทางอืม
สองคนบ่
บ้านมาสองคน มาสองคนอืม อ่าโอเค
เริ่มมา
อันนี้มีผู้บ่าวมาจากกรุงเทพสิมาตามหารักแท้มีผู้สาวให้อยู่บ่อยู่นี่น่ะ
ตามหาทุกบ้านเลยนะ
<laughs> นี่
ย่าแต่พวกเขามาเนี่ยนะ
นี่อันนี้แม่นผู้สาวอยู่บ่เนี่ย
แม่นเมียเขา
บ่เมียเขาเหรอ
อ๋อเมียเขาอันนี้เด้แม่นผู้สาวอยู่บ่
เมียเขา
เขาหมด
เมียเขาเบิด
เมียเขาเบิดโอ้ย
แล้ว
อืม
ต้นไปเพียง
อืม
โฮมแล้วก็
เออเหลือแต่อันนี้นอกผู้สาว
สาวน้อย
<laughs> บ่นาง นางแพร่บ่นางแพร่ นางแพร่มาแต่กรุงเทพเนาะ มาแต่เวียงเนาะ
ฮัลโหล
เพิ่นโสดเพิ่นมา
นั่นนะ
<laughs> แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่น
แม่นนั่นน่ะเออเนี่ย
ฮะ
แม่น
มาดูว่ามาส่องกล้องมองใครอยู่เนี่ย
ไม่ก็นี่เนี่ยมานั่งคุยกับพี่น้องเนี่ย
อ๋อครับ
ถามเส้นทาง
ครับ
ระหว่างรอพี่อันแน่ลมอยู่
ลงมาใครไม่มีใครลงเลย
ลมลมกับน้องแพรไง
อ๋อ
เออน้องแพรก็น่ารักแท้
ไปดูเขาเลี้ยงไก่แป๊บนึงครับ
โอเคเอาเข้าใจหลายๆเด้อ อาชิโซนเอ้ยเจ้าน่ะไปกินซีนดาดที่ให้ไปอยู่บ่ ให้เพราะว่าแต่ว่าให้ค่อยไปน้ำได้วะ <laughs> ได้ได้น้องแพรฮะน้องแพรเดี๋ยวเอ่อกะอันกะเกี่ยวเข้าแล้วก็เนาะเกี่ยวเข้าแล้วน้องแพรกะจะไปเอ็ดเวียกต่อเนาะ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ เจอแฟนล่อๆเด้อ <laughs> แถวนี้บ้านนี้มีคนล่อวะ
มี
มีแต่เขาบ่สนใจเฮาด้วยไหนฮะเฮาสนใจเขาบ่
บอกแบบว่าบ่มักผู้บ่าวอยู่ในบ้านตัวเองอะ
แม่นอยู่ดอกมันบ่ได้ไปไกลเนาะต้องมักบ้านอื่นที่ได้ไปเที่ยวไกลๆเนี่ยเฮ้ยใช้ชีวิตโสดให้มันสะใจก่อนอย่าถึงเอาดอกอันนั้น
อีกห้าปีข้างหน้า
แม่นเฮาใช้ชีวิตก่อนที่สิที่สิยะยังกันเรื่องของเฮาเนาะมุ้ยผู้ใดมันยุงน้ำเฮาเอาโพแล้วเรามันละยะไอ้เด้อโกนเฮามดมือมดคืน <laughs> โอเคไอ้ไปก็น้องแพร
บาย
โอเคเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันใหม่นะเจอไอ้กระทักเด้อ เอาไป บ๊ายบายเร็วเด็กๆบ๊ายบายเร็ว
บาย บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้มาจะลิ้นน้ำบ่ ลิ้นน้ำอยู่พุ่นเนาะ อ่ะบ๊ายบาย น่ารักแท้เด็กน้อยซื้อมันนี้ <laughs> นั่นก็เป็นสาวนี่เป็นสาวนี่งามนี่นี่เออสาวงามบ้านนี้ผู้สาวงาม ป้าเฮาเส้นทางการเดินทางนะฮะเลาะออกเลาะตามเคยนะครับ กับอาณาทัวร์นะครับความสุขอยู่ที่การเดินทางจากไปใส่เลาะ <laughs> เลาะไปทางพุ้นบ่